พี่น้องมากินตำกล้วยนำกันค่ะตำกล้วยอีกแล้วค่ะมื้อนี้มื้อนี้ก็สิมาตำกล้วยอีกแล้วค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีมะเขือมะเขือเหลืองค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยจะกล้วยอีหยังบ่รู้เอิ้นชื่อบ่ถูก แล้วก็จะมีมะขามค่ะมะขาม มะขามอ่อนเปรี้ยวเปรี้ยวสะใจแห้งพี่น้องมะขามอ่อน แล้วก็จะมีพริกสดค่ะ เดี๋ยวเราจะก็จะตำตำเดี๋ยว มาเบิ่งตอนจบเด้อค่ะ มันสิเป็นจังไดมันสิแซ่บบ่อุ้ยพอแล้วเปรี้ยวปาก สับกล้วยใส่ลงไปค่ะ มะขามใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ มะขามเปรี้ยวเปรี้ยว ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนปลาร้าค่ะ ใส่เป็นตอนๆ อือหือแต่แซ่บมาก พอ